ค่ะพี่น้อง ลำใหญ่ๆเนาะค่ะ มาปิก
สูงงามเลยเนาะค่ะ สูงท่วมหัวยื่นมือพุ่นละค่ะ กำลังเป็นฝักเนาะค่ะ ข้าวโพดนี่เพิ่นปลูกไว้สำหรับเป็นอาหารสัตว์เนาะค่ะพี่น้องสำหรับเป็นอาหารสัตว์เนาะค่ะพี่น้อง หัวเพิ่นสิใหญ่ๆยายรัศมีเคยเห็นเนาะค่ะ เวลาเพิ่นกู้ขึ้นมาเนาะค่ะ หัวบักใหญ่เลยเด้อค่ะบ่แม่นหัว
ขนสินค้าชนิดต่างๆ กสิพานเนาะค่ะ เรือลำใหญ่มากค่ะ สำหรับลำนี้ก็คงขนทรายคือเรือบ้านเฮานี่
เท่าที่เฮากินธรรมดาเนาะค่ะ ค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปให้ยายรัศมีนะคะ ขอบคุณที่ support กันค่ะรับเป็นอาหารสัตว์เนาะค่ะพี่น้อง หัวเพิ่นสิใหญ่ๆยายรัศมีเคยเห็นเนาะค่ะ เวลาเพิ่นกู้ขึ้นมาเนาะค่ะ หัวบักใหญ่เลยเด้อค่ะบ่แม่นหัวสำหรับเลี้ยงสัตว์เนาะค่ะ ค่ะที่ติดกับป่าข้าวโพดนี่เพิ่นก็ปลูกหัวไชเท้า นี่ก็เป็นอาหารสัตว์คือกันค่ะ เพิ่นปลูกไว้สำ
ค่ะพี่น้อง ลำใหญ่ๆเนาะค่ะ มาปิก
สำหรับเลี้ยงสัตว์เนาะค่ะ ค่ะที่ติดกับป่าข้าวโพดนี่เพิ่นก็ปลูกหัวไชเท้า นี่ก็เป็นอาหารสัตว์คือกันค่ะ เพิ่นปลูกไว้สำ
อากาศดีมาว่ายน้ำพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูค่ะ น้ำใสติงลิงค่ะ ต้องไป ได้บรรยากาศไปอีกแบบนึงค่ะ
ค่ะก็ได้เวลาเดินทางกลับของเฮาแล้วเนาะค่ะ เดินทางไปเท่าที่เฮากินธรรมดาเนาะค่ะ ค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปให้ยายรัศมีนะคะ ขอบคุณที่ support กันค่ะ
ก็สิมีเรือส่งสินค้าเนาะค่ะ ผ่าน เพราะว่าเพิ่นก็เป็นแม่น้ำใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง แม่น้ำใหญ่เติบเนาะค่ะ เรือ
รับเป็นอาหารสัตว์เนาะค่ะพี่น้อง หัวเพิ่นสิใหญ่ๆยายรัศมีเคยเห็นเนาะค่ะ เวลาเพิ่นกู้ขึ้นมาเนาะค่ะ หัวบักใหญ่เลยเด้อค่ะบ่แม่นหัวไชเท้าที่เฮากินธรรมดาเนาะค่ะ ค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปให้ยายรัศมีนะคะ ขอบคุณที่ support กันค่ะ
เมืองนั้นพี่น้องเรือแพค่ะ เรือแพสำหรับเซาเนาะค่ะ เป็นรายวันรายชั่วโมงเนาะค่ะ มีห้องน้ำห้องในให้เรียบร้อยได้ค่ะ พี่น้องต้องไป ได้บรรยากาศไปอีกแบบนึงค่ะ
ค่ะก็ได้เวลาเดินทางกลับของเฮาแล้วเนาะค่ะ เดินทาง
เมืองนั้นพี่น้องเรือแพค่ะ เรือแพสำหรับเซาเนาะค่ะ เป็นรายวันรายชั่วโมงเนาะค่ะ มีห้องน้ำห้องในให้เรียบร้อยได้ค่ะ พี่น้อง ใช่ขนาดอากาศร้อนซ้ำนี่ได้อพี่น้องซ้ำหาบหาบอยู่ค่ะ ไอ้อ้วนของเฮาเนาะค่ะ มักหยอกอายต้องไป ได้บรรยากาศไปอีกแบบนึงค่ะ
ค่ะก็ได้เวลาเดินทางกลับของเฮาแล้วเนาะค่ะ เดินทางโค้งงามเลยเนาะค่ะ สูงท่วมหัวยื่นมือพุ่นละค่ะกำลังเป็นฝักเนาะค่ะ ข้าวโพดนี่เพิ่นปลูกไว้สำหรับเป็นอาหารสัตว์เนาะค่ะพี่น้อง
ค่ะพี่น้อง ลำใหญ่ๆเนาะค่ะ มาปิก
สูงงามเลยเนาะค่ะ สูงท่วมหัวยื่นมือพุ่นละค่ะกำลังเป็นฝักเนาะค่ะ ข้าวโพดนี่เพิ่นปลูกไว้สำหรับเป็นอาหารสัตว์เนาะค่ะพี่น้อง
สำหรับเซาผ้าครอบครัวออกมาปิกนิกออกมาเที่ยว เป็นมื้อเนาะค่ะ กะเซาแบบนี้แบบว่าเขา
เท่าที่เฮากินธรรมดาเนาะค่ะ ค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปให้ยายรัศมีนะคะ ขอบคุณที่ support กันค่ะ
นี่ค่ะพี่น้อง คิสก่อน
กลับเฮาก็สิผ่านป่าข้าวโพดนี่ค่ะ นี่เป็นฟาร์มข้าวโพดที่พี่น้อง กำลังสุ
ขนสินค้าชนิดต่างๆกสิพานเนาะค่ะ เรือลำใหญ่มากค่ะ สำหรับลำนี้ก็คงขนทรายคือเรือบ้านเฮานี่ สำหรับเซาผ้าครอบครัวออกมาปิกนิกออกมาเที่ยว เป็นมื้อเนาะค่ะ กะเซาแบบนี้แบบว่าเขา
สูงงามเลยเนาะค่ะ สูงท่วมหัวยื่นมือพุ่นละค่ะกำลังเป็นฝักเนาะค่ะ ข้าวโพดนี่เพิ่นปลูกไว้สำหรับเป็นอาหารสัตว์เนาะค่ะพี่น้อง
ค่ะพี่น้อง ลำใหญ่ๆเนาะค่ะ มาปิก อากาศดีมาว่ายน้ำพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูค่ะ น้ำใสติงลิงค่ะ
สำหรับเลี้ยงสัตว์เนาะค่ะ ค่ะที่ติดกับป่าข้าวโพดนี่เพิ่นก็ปลูกหัวไชเท้า นี่ก็เป็นอาหารสัตว์คือกันค่ะ เพิ่นปลูกไว้สำหรับเท้าที่เฮากินธรรมดาเนาะค่ะ ค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปให้ยายรัศมีนะคะ ขอบคุณที่ support กันค่ะ
ล่องไป ได้บรรยากาศไปอีกแบบนึงค่ะ
ค่ะก็ได้เวลาเดินทางกลับของเฮาแล้วเนาะค่ะ เดินทาง
สำหรับเซาผ้าครอบครัวออกมาปิกนิกออกมาเที่ยว เป็นมื้อเนาะค่ะ กะเซาแบบนี้แบบว่าเขาขนสินค้าชนิดต่างๆกสิพานเนาะค่ะ เรือลำใหญ่มากค่ะ สำหรับลำนี้ก็คงขนทรายคือเรือบ้านเฮานี่
เท่าที่เฮากินธรรมดาเนาะค่ะ ค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปให้ยายรัศมีนะคะ ขอบคุณที่ support กันค่ะ
สำหรับเซาผ้าครอบครัวออกมาปิกนิกออกมาเที่ยว เป็นมือเนาะค่ะ กะเซาแบบนี้แบบว่าเขา
สูงงามเลยเนาะค่ะ สูงท่วมหัวยื่นมือพุ่นละค่ะกำลังเป็นฝักเนาะค่ะ ข้าวโพดนี่เพิ่นปลูกไว้สำหรับเป็นอาหารสัตว์เนาะค่ะพี่น้อง
อากาศดีมาว่ายน้ำพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูค่ะ น้ำใสติงลิงค่ะ
สำหรับเป็นอาหารสัตว์เนาะค่ะพี่น้อง หัวเพิ่นสิใหญ่ๆยายรัศมีเคยเห็นเนาะค่ะ เวลาเพิ่นกู้ขึ้นมาเนาะค่ะ หัวบักใหญ่เลยเด้ค่ะบ่แม่นหัว
สำหรับเซาผ้าครอบครัวออกมาปิกนิกออกมาเที่ยว เป็นมือเนาะค่ะ กะเซาแบบนี้แบบว่าเขาขนสินค้าชนิดต่างๆกะสิพานเนาะค่ะ เรือลำใหญ่มากค่ะ สำหรับลำนี้ก็คงขนทรายคือเรือบ้านเฮานี่ อากาศดีมาว่ายน้ำพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูค่ะ น้ำใสติงลิงค่ะ เมืองนั้นพี่น้องเรือแพค่ะ เรือแพสำหรับเซาเนาะค่ะ เป็นรายวันรายชั่วโมงเนาะค่ะ มีห้องน้ำห้องในให้เรียบร้อยได้ค่ะ พี่น้องก็สิมีเรือส่งสินค้าเนาะค่ะผ่าน เพราะว่าเพิ่นก็เป็นแม่น้ำใหญ่เด้อค่ะ พี่น้อง แม่น้ำใหญ่เติบแล้วค่ะ เรือล่องไป ได้บรรยากาศไปอีกแบบนึงค่ะ
ค่ะก็ได้เวลาเดินทางกลับของเฮาแล้วเนาะค่ะ เดินทาง
ก็สิมีเรือส่งสินค้าเนาะค่ะผ่าน เพราะว่าเพิ่นก็เป็นแม่น้ำใหญ่เด้อค่ะ พี่น้อง แม่น้ำใหญ่เติบแล้วค่ะ เรือ
สูงงามเลยเนาะค่ะ สูงท่วมหัวยื่นมือพุ่นละค่ะกำลังเป็นฝักเนาะค่ะ ข้าวโพดนี่เพิ่นปลูกไว้สำหรับเป็นอาหารสัตว์เนาะค่ะพี่น้องกลับเฮาก็สิผ่านป่าข้าวโพดนี่ค่ะ นี่เป็นฟาร์มข้าวโพดที่พี่น้อง กำลังสุกลับเฮาก็สิผ่านป่าข้าวโพดนี่ค่ะ นี่เป็นฟาร์มข้าวโพดที่พี่น้อง กำลังสุ
ค่ะพี่น้อง ลำใหญ่ๆเนาะค่ะ มาปิก อากาศดีมาว่ายน้ำพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูค่ะ น้ำใสติงลิงค่ะ ก็สิมีเรือส่งสินค้าเนาะค่ะผ่าน เพราะว่าเพิ่นก็เป็นแม่น้ำใหญ่เด้อค่ะ พี่น้อง แม่น้ำใหญ่เติบแล้วค่ะ เรือ สำหรับเซาผ้าครอบครัวออกมาปิกนิกออกมาเที่ยว เป็นมือเนาะค่ะ กะเซาแบบนี้แบบว่าเขาก็สิมีเรือส่งสินค้าเนาะค่ะผ่าน เพราะว่าเพิ่นก็เป็นแม่น้ำใหญ่เด้อค่ะ พี่น้อง แม่น้ำใหญ่เติบแล้วค่ะ เรือ
เท่าที่เฮากินธรรมดาเนาะค่ะ ค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปให้ยายรัศมีนะคะ ขอบคุณที่ support กันค่ะรับเป็นอาหารสัตว์เนาะค่ะพี่น้อง หัวเพิ่นสิใหญ่ๆยายรัศมีเคยเห็นเนาะค่ะ เวลาเพิ่นกู้ขึ้นมาเนาะค่ะ หัวบักใหญ่เลยเด้อค่ะบ่แม่นหัว
อากาศดีมาว่ายน้ำพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูค่ะ น้ำใสติงลิงค่ะ ใช่ขนาดอากาศร้อนซ้ำนี่ได้อพี่น้องซ้ำหาบหาบอยู่ค่ะ ไอ้อ้วนของเฮาเนาะค่ะ <laughs> มักหยอกอายก็สิมีเรือส่งสินค้าเนาะค่ะผ่าน เพราะว่าเพิ่นก็เป็นแม่น้ำใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง แม่น้ำใหญ่เติบเนาะค่ะ เรือล่องไป ได้บรรยากาศไปอีกแบบนึงค่ะ
ค่ะก็ได้เวลาเดินทางกลับของเฮาแล้วเนาะค่ะ เดินทาง
สำหรับเซาผ้าครอบครัวออกมาปิกนิกออกมาเที่ยว เป็นมื้อเนาะค่ะ กะเซาแบบนี้แบบว่าเขา เมืองนั้นพี่น้องเรือแพค่ะ เรือแพสำหรับเซาเนาะค่ะ เป็นรายวันรายชั่วโมงเนาะค่ะ มีห้องน้ำห้องในให้เรียบร้อยเด้อค่ะ พี่น้อง อากาศดีมาว่ายน้ำพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูค่ะ น้ำใสติงลิงค่ะ